ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่มิกเล็กครับเห็นอะไรกันเป้าอ่ากิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมเติมครบพบคันตนะเฮ้ยจริงๆต้องพบด้วยเหรอแค่เราเติมครบเราก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย จริงป้าห้าวันเท่านั้นน้องๆห้าวันเท่านั้นก็เป็นกิจกรรมสายเติมนะผมสำหรับใครอยากได้คันตนะฟรีที่มีสายฟ้าแวบๆแวบๆออกมาจากหน้าล็อบบี้เอ้ยถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยเฮ้ยทุกคน อ่าเป็นคันตนะที่แบบใส่แล้วเฟี้ยวเสียวสันหลังเอ้ยดูดิดูดูมีคำมีคำคมด้วย อ่ากับคันตนะสุดเฟี้ยวเสียวสันหลังเอออาจัดเลยไหมทุกคนกี่เพชรไม่แน่ใจโอเคเราไปจัดกันเลยแล้วกันกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเมษายนถึงยี่สิบหกเมษายนนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้คันตนะอ่าแบบไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปสุ่มให้แบบ อ่าเสียเพชรนะผมอันนี้คือเติมเพชรแล้วก็ได้เลยเออจัดเลยแล้วกันฮะอ้าวโอเคผมเราต้องไปเติมเพชรแล้วมันอยู่ตรงไหนครับผม โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่มิกจัดแล้วกันผมคันตนะใหม่ก็ของมันต้องมีอ่านี่กิจกรรมก่อนหน้านี้ผมเอาเอาล่าสุด อ้าวรู้สึกว่าเขาบอกว่าร้านค้าธงฟ้าจะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้านค้าธงฟ้าเอ้ยไม่ใช่ร้านค้าแห่งความมืดจะเข้ามาทุกคนแล้วอยู่ไหนครับ อ่าพี่มิกต้องเป็นคนแรกที่จัดร้านค้าแห่งความมืดอ๋อนี่ครับผมคันตนะผมเติมเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องๆก็จะได้คันตนะ อันสวยเท่เฮ้ย อ่าแสดงอะไรแสนยานุภาพเมื่อถือด้วยหน้าล็อบบี้โคตรเท่เอ้ย มันช่างเข้าอะไรกับพี่มิกเช่นนี้ทุกคนดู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  อ่าพี่มิกดูแล้วสวยกันไหมทุกคน มันก็เท่ดีนะผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอ่าสูตรสูงอะไรจิตวิญญาณ อะไรอะจงสู่ด้วยจิตวิญญาณโอ้โหตายแล้วภาษาไทยวันละคำ อ่าทุกคนชอบกันมะชอบก็ไปจัดกันนะผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนี่มูลค่าเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวพี่มิกไปดีดให้ไหม อ่าไปที่ร้านเติมเพชรตอนนี้อ่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบเติมเพชรใหม่นะผมพี่มิกพาไปดูแล้วกัน อ่าไปเติมที่อ่าเติมเกม ดอท คอม นะครับผมใส่ uid ผู้เล่นไปเลยผมเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูแล้วกัน อ่ะตอนนี้จำแม่นแล้วผม uid เติมทุกวันเติมจนแบบเกมจนแบบไม่รู้จะจำพี่ชื่อพี่มิกได้หรือเปล่านะ อ่าสำหรับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมก็ต้องเติมเท่าไหร่นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าอ่าบอกไว้ก่อนนะผมเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเพชรส่วนโบนัสตรงนี้ที่มันแถมมานะครับเอ้ย โบนัสพิเศษหมดแล้วเวอร์โอ้โหพี่มิกเติมไปดีนะพี่มิกเติมไปก่อนหน้านี้ผมจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มอ่าตอนนี้มันลดมาเหลือเท่าเดิมแล้วน้องๆอ่าสำหรับใครที่ไม่เติมก่อนหน้านี้ถือขอแสดงความเสียใจกับน้องๆทุกคนด้วยละกันนะผมตอนนี้พี่มิกก็ อ่าเหลือโบนัสปกติแล้วทุกคนแถมสี่สิบเจ็ดอ่าก็ยังไม่พบ ใครใครที่จะเอาคันตนะนะครับผมต้องไปเติมอีก อ่าอีกสิบบาทนะครับผมก็จะได้อีกสามสิบ diamond นะผมก็มันไม่รวมโบนัสทุกคนสำหรับใครที่จะเอาคันตนะนะ ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทผมถ้าเติมด้วย Shopee นะครับผม สำหรับใครเติมด้วยบัตร Garena ทั่วไปก็ เพิ่มยี่สิบเพิ่มยี่สิบก็เป็นเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อ่ะใครอยากได้ตอนนี้ผมจัดเลยนะผมหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะผมจะได้คันตนะเฮ้ยอันคันตนะอันสวยหรูโคตรเท่อะ อาจจะแสดงแสนยานุภาพด้วยเวลาถือหน้าล็อบบี้ อ่าเดี๋ยวพี่มิกจัดคันตนะก่อนเดี๋ยวตอนนี้พี่มิกอยากรู้ว่าร้าน ร้านค้าแห่งความมืดเข้ามายังทุกคน เอ้าร้านค้าแห่งความมืดอยู่ไหนอ่ะพี่มิกอยากเห็นร้านค้าแห่งความมืดก่อนอยาก อยากจะอยากจะไปเอาอะไรนะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเห็นเขาบอกว่าจะมีสิทธิ์ขั้นสูงเข้ามาด้วยพี่มิกอยากได้ขั้นสูงลดราคาทุกคน อ่าอย่าบอกนะเข้าพรุ่งนี้วันนี้น่าจะไม่เข้าแล้วว่างว่าแล้วก็ โอซาจะมาจัด โอเคผมตอนนี้ก็มีคันตนะเข้ามาแล้วกันนะครับผมก็ห้าวันเท่านั้นสำหรับคันตนะสุดเฟี้ยวเสียวสันหลังเออชื่อก็น่าเฟี้ยวจริงๆ อ่าสำหรับใครอยากได้ก็จัดกันนะครับผมสำหรับคันตนะ อ่าสำหรับร้านค้าแห่งความมืดต้องเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับผมสำหรับใครที่ อ่าเตรียมรอ สิทธิ์ขั้นสูง สิทธิ์ขั้นสูงพี่มิกเตรียมรออยู่ตรงนี้ อ่ายังขาวยังขาวอยู่จะเป็นเหลืองทองอลามงามตาครับผมอ่าเดี๋ยวรอก่อนเนี้ยน้องเห็นเขาบอกว่าสิทธิ์ขั้นสูงเข้ามาแน่นอนนะครับผมแต่ทีนี้เราต้องไปลุ้นเปอร์เซ็นต์กันว่า อาจจะออกกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นแล้วบอกลดสูงสุดเต็มที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่าววะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กฎหมายยังไม่เคยถึง เก้าสิบสักทีอ่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันละกันผมตอนนี้ยังไม่เข้ามานะผมสำหรับ อ่าเฮ้ยนี่ไง ร้านค้ายังไม่เปิด ร้านค้าแห่งความมืดยังไม่มาน้องๆโอ้โห อ่ามาวันไหนเนี่ยยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเมษายนนี้ผมโอ้โหว่าจะจัดคนแรกอยากได้ชุดผู้ชายด้วยผมชุดผู้ชายมันเท่อะเออ ก็ตามนั้นแหละครับผมกิจกรรมยังไม่เข้าสำหรับใครที่ อ่าเตรียมรอชุดพี่มิกเดี๋ยวพี่มิกรอชุดดีกว่าเผื่อมีกิจกรรมอะไรเข้ามาอีกนะครับผมเดี๋ยวสำหรับใครอยากได้คันตนะแบบเร็วๆก็จัดไปเลยแล้วกันผมสำหรับคันตนะก็ นั่นแหละ อ่าถ้าเติมด้วยตรงนี้นะครับผมก็เท่าไหร่นะ มาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหุ้ยแพงจัดแพงจริงผมไปเติมบัตรกาลิน่าที่มิกบอกถูกแล้วหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะน้องๆจัดเลยสำหรับใครอยากได้รีบไปจัดกันนะครับผมก็ไม่ต้องรีบก็ได้มีเวลาอีกกี่วันนะ หกหรือเจ็ดวันเจ็ดวันก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวพี่มิกจะไปทำอีกคลิปหนึ่ง อี พี สองแล้วกันนะผมเดี๋ยวพี่มิกจะไปเติมเอาคันตนะแล้วก็จะเอาชุดผู้ชายด้วยอยากได้ชุดผู้ชายมากเลยอ่าส่วนชุดผู้หญิงพี่มิกก็มีแล้วแหละแต่ไม่ได้ใช้ อ่าชุดผู้หญิงอยู่ไหนเอ้ย อ่าอยู่ตรงนี้ผมมันอยู่ตรงคอลเลกชันเอ้ยคอลเลกชันอยู่ไหนเออเอามาเก็บไว้แคตตาล็อก อ่ะพี่มิกยังไงพี่มิกก็ซื้อมาเป็นไงพี่มิกก็ไม่ได้ใช้อยู่ทุกคนเอามาเก็บไว้ในคอลเลกชัน ไอ้ไหนวะชุดผู้หญิงนี่ผมชุดผู้หญิง อ่ะส่วนชุดผู้ชายก็อย่างที่เห็นเห็นกันอ่ะพี่มิกขอหลบนิดนึงไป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 อ่ะนี่คือชุดผู้หญิงครับผมแล้วก็จะมีชุดผู้ชายเข้ามาผมในร้านค้าแห่งความมืดเห็นเขาบอกว่าเอามาขายเป็นเพชรเลย อ่ะสำหรับใครอยากได้ก็จัดนะผมพี่มิกเตรียมตัวจัดอยู่แล้วผมแน่นอนระดับพี่มิกสักอย่าง ก็ไว้เจอกันตอนเช้าช่วงประมาณน่าจะสิบโมงนะผมของเข้ามา อ่ามีชุดผู้หญิงแล้วก็ต้องมีชุดผู้ชายครับผมเอามาเก็บไว้ในแคตตาล็อกให้มันดูเท่อย่างนั้นแหละเออ อ่าคันตานะผมเดี๋ยวพี่มิกจัดพรุ่งนี้ดีกว่า อ่าเราไม่รีบเผื่อมันมีอะไรเข้ามาอีกเนาะโอเคคลิปนี้พี่มิกก็ไม่มีอะไรแล้วน้องๆสำหรับใครที่มาใหม่ยังไม่รู้จักพี่มิกนะครับผมจริงๆพี่มิกเป็นสตรีมเมอร์นะครับผมไม่ใช่แบบ อ่าคนทำ YouTube ปึ๊บ เอ้ยจริงๆก็เป็นคนทำ YouTube นั่นแหละแต่ก็แบบทำคลิปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เห็นพี่มิกทำแล้วก็โอ้โหพี่มิกทำไมพี่มิกทำคลิปอะไรแบบนี้ไม่มีแบบคลิปอะไรที่มันดูดีกว่านี้แล้วเหรอก็ทำได้แค่นี้น้องๆความสามารถพี่มิกครับผมก็อยากให้พี่มิกทำได้ดีกว่านี้น้องๆก็ช่วยสนับสนุนพี่มิกด้วยการกดติดตามและกันนะผมก็เป็นกำลังใจพี่มิกนะครับผมอ่ะนี่นี่คือช่องพี่มิกเลยนะครับผมตอนนี้คนติดตามก็ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คนแล้วโอ้โหเยอะจัดอ่ะสำหรับน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจพี่มิกก็มีอ่า stream เล่นกับน้องๆทุกวันเลยละกันนะผมก็มีสร้างห้องเล่นกับคนดูอันนี้นี่เป็นสมาชิกผมถ้าไม่เป็นสมาชิกก็มาเล่นกับพี่มิกได้ครับผมก็อ่ะตอนนี้ก็มีรางวัลให้น้องๆอยู่นะครับผมเป็นห้องไฮไลท์ อ่ากี่หัวก็แล้วแต่นะผมเดี๋ยวพี่จะตอบแทนน้องๆน้องๆเรามาติดตามพี่มิกดูละกันผมห้องไฮไลท์โนหนึ่ง อ่าใครคิดว่าตัวเองเจ๋งพอตึงพอผมเจอได้ครับผมอ่าในห้องก็มีคนตึงๆเยอะปักธงปักธงก็มาผมอ่าพี่มิกจัดจัดทุกวันนะผมใครอยากรู้พี่มิก stream ช่วงไหนก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยแล้วกันจะได้เจอพี่มิกทุกวันเลยครับน้องๆก็ประมาณนั้นแหละโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพี่มิกขอไปจัดก่อน มันมือมันคันไม้คันมือจะเอาคาตานะไปโชว์สาวๆไอ้แต่เอามาทำไม <laughs> อันเก่าที่พี่มิกใส่อยู่มันก็เฟี้ยวอยู่แล้วทุกคนเห็นไหม อ่าพี่มิกรู้สึกว่าเอาคาตานะใหม่เข้ามาน่าจะมาเก็บไว้ในคลังอีกเช่นเคย ไอ้ที่ใช้อยู่นี่ก็เท่เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วสาวๆกรี๊ดจนสลบไม่รู้สี่สี่ห้าร้อยรอบแล้วเออโอเคสำหรับใครอยากได้คาตานะก็จัดกันแล้วกันสำหรับพี่มิกเดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันนะผมว่าพี่มิกจะจัดดีไหมเพราะอันเก่าที่มีอยู่ก็สี่ห้าอันแล้วไม่รู้จะเอาไปเอาไปไว้ไหนแล้วเออ โอเคแต่พี่มิกอยากได้แน่นอนคือชุดผู้ชายผมพี่มิกจะมาเก็บในแคตตาล็อกแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงที่จะมาทำให้มันสวยเป็นสีทองอร่ามงามตาก็ประมาณนั้นนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมดกี่เพชร อ่าสำหรับคันตนะคือสี่เก้าเก้านะครับผมสำหรับชุดผู้ชายเรายังไม่รู้ผมยังเป็นความลับอยู่ อ่ะจริงๆมันไม่ใช่ความลับอะไรหรอกมันต้องมา เอาส่วนลดอีกเออส่วนลดก็คือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กันน้องๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขอให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจพี่มิกด้วยผมคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่มิกจะทำให้ดูนะน้องๆคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายยาบ